สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้บรรยากาศเย็นสบายกับฝนตกรินๆนะครับ ได้เวลาทำงานอีกแล้ว ทำอะไรครับ ดูครับ อ้าว สองคนนี้แต่งตัวจะไปไหนครับนี่
ขี้เหร่นี่ก็ อ้าว มีของฝาก
ฮะ ไปเมือง ไปทำอะไรไปครับ
ไม่ค่อยจะอันนี้เลยทุกวันนี้
ไปขุดทองบ่
ใช่ค่ะ
ไปขุดทอง <laughs> ได้เวลาไปขุดทองของเขาอีกแล้วครับ เราก็ได้เวลาทำงานหาเงินส่งควายเรียน <laughs> ดูทำหน้า ดูทำหน้า
ไปแล้ว บ๊ายบาย
นี่เขาก็จะไปทำงานไปเรียนอีกแล้วครับ เราก็ต้องไปส่งเขาครับวันนี้ บรรยากาศฝนตกดูครับ ฝนตกรินนะครับ คุณแม่กินอะไรครับ กินกล้วยบวชชีที่เขาทำครับ
เอามันบ่
เอาก็บอกเขานะครับ เอากับพ่อไม่มีนะครับ พ่อเขาบอกไว้ก่อนนะครับ บอกให้มาถึงบ้านให้ล้างรถก็ไม่ล้าง ให้ 5 บาทก็พอแล้ว
พ่อบอกช้าไง
ฮะ บอกช้าที่ไหน
ประมาณไม่หวานหรอก
บอกตั้งแต่
น้ำตาลมันละลายเลย
ขึ้นรถมาเมื่อวานแล้ว อันนี้ได้อะไรไปบ้างนี่ ไหนมาดูหน่อยสิครับ โอ้ ดูครับ มาเวลามา มามือเปล่านะครับ ตัวเปล่าครับ เวลาไปดูครับ ดู อันนี้อะไรครับนี่
ดักแด้ค่ะ
มีดักแด้อีก กล้วยบวชชี กล้วยฉาบ โอ้
เราต้องมีเสบียงกลับห้อง
เวลามา มามือเปล่า มีอะไรมาฝากพ่อกับแม่เลยครับ เวลาไปห่อ
โอ้ ไม่กินหรอก
ห่อไปเป็นถุงๆเลยครับ
อะไรนะ
สุดยอดมาก
ตอนนี้เอาไข่ลงยังไหม้เลย นาทองเนาะ
มันเป็นยังไงครับ ทำงาน 2 วัน รู้สึก
สนุกดีค่ะ
อันนี้ยกแต่โป้เลย ไม่รู้โป้ดีหรือโป้ไม่ดีนะ <laughs> โป้ดำๆ นี่โป้ยกดีได้
ดำตรงไหนครับ
ฮะ
ไม่ดำหรอก
ดำครับ ดำ จะไปตอนไหนครับนี่
ตอนนี้แหละค่ะ
ไปดิครับงานน่ะ
ขอตังค์แม่ก่อน
อ้าว
ขอค่าแรง
โอ้ครับ ดู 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 ดูครับ ดูครับ ไปทำงานนี่ดูควักเอา ควักเอาเลยครับดิ
เบิกค่าแรงค่ะ
เอามีดมาตัดนิ้วทิ้งให้หมดเลย นี่ครับ
อ่ะเอาไปนี่แหละเงินเธอ
เวลาใช้งาน ขี้เกียจนะครับแต่เวลาเงินนี่ดูว่าเบมือเป็นแถวเลยครับ ให้คนละ5 บาทก็พอแล้ว รถก็ไม่ได้ขับนั่งอยู่เฉยๆข้าวก็ซื้อให้กินอีก
ซื้อที่ไหนข้าวพ่อไม่ได้ซื้อ
ใครซื้อครับ
ลงทาน
ไปนู่นน่ะโรงทาน
เอาแล้วเมื่อวานตอนจอดกินส้มตำนั่นดิ ใครซื้อครับงั้นนะ ไก่ย่างหมด3 ตัวคนเดียวเลย
พ่อ
ส้มตำ4 ครกครับบอมนี่กินเยอะมาก <laughs> นั่นแหละ
ของกินก็ต้องซื้อข้าวคนนึง อ๋อใช
เรียก่ ว่ากินคนเดียวหมดเลย 4-5 ครกเลย
ถ้าเงินอยู่ในแถว
ลงก็เอาไปซื้ออันนี้ไง
ใครเอา
เพราะว่าเอาแบงค์20แบงค์20
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วแล้วไม่ไปลายทองนะครับนี่
เดี๋ยวลงไปทีเดียวเลยค่ะ
มันไปซื้อน้ำตาลมาไปส่งร้อยเลย
ครับ
อยู่ไหนเงินทอน
อยู่ตรงกูจ่ายค่ารถ
ยึดเลยครับซื้อของนี่ไม่เคยคืน
<laughs> เงินทอน 3 วันไม่เคยคืนเขาบอกว่าเมื่อวานแม่ถามว่าเงินทอนหายไปไหนเขาบอกว่าหายแล้วเขาบอก
ให้เงินไปซื้อของนี่
เมื่อวานก็ไปซื้อเค้กก็หาเค้กก็ไม่เจอเขาบอกว่าอยู่ทางโค้งที่เลยจะทางโค้งทะเลก็อยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขี้เหร่ทุกทางเลย
เคปไม่ได้ซื้อเงินก็ยึดอีก
พูดถึงเรื่องเงิน้เงียบอีกแล้ว
<laughs> โอ ยตัวนี้ร้ายมากนะครับนี่
เอาเท่าไหร่
เอา1,000ไม่เอาแบงค์ย่อยให้เยอะเอาแบงค์ร้อยแบงค์นี้ใช้เดียวก็หมดหา
ไม่เกี่ยวหรอกแบงค์ไหนก็ใช้หมดง่ายเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ เอาแบงค์ร้อย แบงค์ร้อย 500แล้วก็แบงค์20
เอาแล้ว
เอามึงก็นับดูสินี่ว่ามันเท่าไหร่
500 ก็แบงค์นี้มันมีกี่บาทนี่
500 ไม่จอ
ดู ค่าตัวเขาครับ
จอย
ดูค่าตัวครับดูค่าตัวครับยิ้มเลยได้เงินอะไรยิ้มดู
เอามาด้วยถ่ายรูปเฉย
อ้าว อันนี้ก็อยากได้อีกครับดูครับดิ
ใจ
จ่ายค่าเน็ตให้ด้วย
โน
ว่าแล้ว
ใจ
แหวนก็ซื้อให้ไปแล้ว
ดูดิก็เดี๋ยวเอาเงินมาให้ดิ ไม่ใช่ของค่อยสักหน่อยเขาสั่งมา
เอา มึงโอนมึงก็เอาในคาดไปนั้นก็ได้
เออดีมากไม่คืนแล้วไม่คืนไม่ต้องโอนคืนเอานั่นแหละโอเคหักค่าตัวไปเลย
เอาแล้วครับ
ไม่มีทอนครับ
ดู
ใช่ใช่
ไอ้ค่าอะไรนะ
ค่ารถ
ใช่ขอบคุณครับ วันนี้ได้ค่ารถกลับเมืองด้วยครับค่ารถเรา200ครับเราไปไกลกว่า เราไปถึงไหนดีจอย200ไปได้ถึงไหนคะ
ถึงบุรีรัมย์ก็หมดแล้ว
เอา อะไรก็ยึดอะไรก็ยึดก็เงินอยู่ในนั้นก็
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มี
เงินอยู่ในไหนนะ
ทำงานแค่นี้อยากได้แต่เงินอยากได้แต่เงินเลยใช้ครับนอนตื่น8-9 โมง10 โมงนะครับได้ปลุก เย่แล้วครับเอาไปลายทองเดินทางแล้วเราครับ
ไปอันนี้อ๋ออันนี้เอาไปฝากเขาค่ะ
นี่ไปฝากใครครับ
ไปฝากบ้านเล่นรักค่ะ
โอ้มีฝากบ้านเลิศรักด้วยนะครับไปครับ
มีกระดาษ
ดูกระเป๋าครับ
กระดาษแม่นั่นแหละ
ใครใช้
แม่อยากใช้ไม่ใช่ของนางเลย
กระเป๋าเขาครับเต็มไปเลยครับ 32 กระเป๋านี่ไปไว้ตรงไหนนี่เปียกหมดนี่
แม่เอากระเป๋าไว้ให้ก่อนเลย ไว้ข้างหน้าตัวเอง
เพราะว่ารถเรา ไม่มีแคปไม่มีสี่ประตูนะครับตอนเดียวครับ รถเข็นหญ้าให้ทองครับ ใช้เข็นหญ้าด้วยใช้รับส่งพวก ส่งควายเรียนด้วยครับ เราต้อง
อยากให้ของ
จะรอให้ส่ง ปอมน้อยเรียนจบอีกคนหนึ่ง ให้เขาหาเงินซื้อรถ4ประตูให้ขับนะครับสองคนนี้
ซื้อก่อน
เพราะว่าต้อง
เรียนจบไปปีหนึ่งเนาะ
ชดใช้คืนที่ส่งเรียนไปนะครับ นี่ครับ
ลบ
เขาจะไปลายทองแล้วครับสองคนครับ
อะไร วิ่งอะไรขึ้นไปวิ่งไปเจอ
เอาเดินไปเลยครับ โอ้
ทำไม
ครับ เซลฟี่ไก่ทองครับ
โอ้ยหายไป
ดูเจ้านี้เล่นได้ไก่ทองครับแต่กระปอมน้อยไม่ อะไรกับเขาเลยนะกระปอมน้อยนี่
ความร้อนมาอยู่แล้วเนื้อทอง
ปอมน้อยกลัว
ไม่เกี่ยว
ปอมน้อยกลัวทองครับ
เยอะ
ไม่รักไอ้ทองเหมือนพี่เนนหรอกกระปอมน้อยไอ้ทอง
เหนียงมา ไหนเขาจับเหนียงหน่อยยังไม่มีแล้ววันนี้วันนี้เหนียงไม่มีเลย <laughs> ตายก็จะมาเล่น ไม่มีเหนียงให้จับเลยวันนี้
ฮะ ทองยืนกิน
เหนียงเขานะคะเหนียงทอง
สองคนเขาเล่นแล้ว
โอ้เดี๋ยวจะเจอได้มันกำลังเคี้ยวอยู่มันเลยไม่มี
จับเหนียงไอ้ทองครับอ้วนมากเหนียงออกครับ
ถอยแล้ว
เขาจะลายทองไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ขึ้นรถ ไปส่งเขาครับผม วันนี้ฝนรินๆด้วยครับบรรยากาศครึ้ม ต้องเดินทางแล้วครับเพราะมีภารกิจครับ
โอ้ยน้ำตาไหลเยอะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ จะบินเลย
ทองบอกไปเลยครับแล้วก็รีบมาอีกนะครับ ถ้ามาช้ากว่านี้ทองตกมันนะครับ ทองบอกไม่ตกครับสงกรานต์ครับ
เราตกลงกันแล้ว
เรานัดกันไว้สงกรานต์นะครับ
เมื่อเช้าเราตกลงกันแล้วว่าสงกรานต์หลังสงกรานต์โอเค
ทองไม่สนใจเลยครับยืนกินทำตาลิบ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 
ไปบ๊ายบาย
ไปครับ ไปแล้วนะครับ
ลืมไปแล้วก็ลืมตลอดเลย
ในเครือสีชมพูมึงไม่ได้ไปด้วย ที่มึงใส่มาเมื่อที่แล้วเนี่ย
ไม่เคยมันเอาไปแล้ว
นี่เอาของขึ้นรถครับผมอันนี้ก็เดินทางแล้วครับ
อุ้ยทำไมเยอะจังเลย
ของเยอะแยะมากมายนะครับ
ลืมอะไรอีก ขโมยอะไรเขาอีก
เอาอีกแล้วครับอะไรก็เอาครับดูครับนี่
โฟมฉันด้วยล่ะ
โอ้มาถึงบ้านมีแต่ของเอาครับ ดูครับนู่น ของกินก็เยอะแยะเสื้อผ้ามา2 วันหอบมาเต็มกระเป๋าเลยครับ2 กระเป๋าครับ เอาอีกแล้ว
ไปแล้วไอ้หลงนอนสบายแล้วบ๊ายบาย
ไอ้หลง นอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับไอ้หลงครับ
น้องหนาว
ไอ้หลงขัดเพราะว่าขาดความอบอุ่นมา2 วันมาตอนนี้มาแล้วไม่ขยับไม่เคลื่อนไปไหนแล้ว
ชอบแบบนี้มาก
นี่ครับ เราต้องไปส่งเขาแล้วครับ ขึ้นรถแล้ว
ของใครเนี่ย ไม่ใช่ของฉัน ของพี่นั่นแหละ
บรรยากาศฝนรินริน ฝนตกรินรินครับ วันนี้ต้องเดินทางไปส่งกระปอมน้อยกับพี่แนนเขาครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่องของเราครับ ช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ ฝากกระปอมน้อยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ของอัดเต็มเลยครับ ดู <laughs> ขยับตัวไม่ได้เลยกระปอม <laughs> โดนอัดเหมือนปลากระป๋องเลยครับตอนนี้